เทียนบายศรีและธูปค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ แม่มณีเป็นประธานกฐิน ขอเรียนเชิญแม่มณีค่ะ เราจะเริ่มพิธีบายศรีสู่ขวัญรับขวัญทุกคน ทุกท่าน แล้วก็ชาวจังหวัดภูเก็ตทุกคนที่มาร่วมบุญ ขอต้อนรับทุกท่าน ชาวบ้านที่นี่ทุกที่ที่มา ไม่ทราบว่าที่ไหนบ้าง ทุกอำเภอ ทุกหมู่บ้าน ทุกตำบล พิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นประเพณีของชาวอีสาน แล้วก็ขออัญเชิญแม่มณีค่ะ จุดเทียน จุดธูป บายศรีสู่ขวัญ เป็นสิริมงคลให้แก่ทุกคน พนมมือขึ้นค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกัน จุดธูปด้วย ขออยู่ในความสงบนะคะ ไม่คุยกันนะคะ เป็นพิธีสำคัญ ขอให้เราตั้งจิตอันสงบนะคะ เป็นพิธีสำคัญให้ทุกคนได้เชิญแม่ศรีบายศรีสู่ขวัญพวกเราทุกคน ขอให้อยู่ในความสงบ งดคุยแป๊บหนึ่งนะคะ
เช็คสวัสดีครับ
ใคร ตั้งใจจะร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ทดสอบทดสอบ Two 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 เช็คสวัสดีครับเช็คสอบทดสอบ เช็คทดสอบทดสอบสวัสดีครับเช็คทดสอบ
โอเค ตอนนี้เราจะเริ่มพิธีแล้วนะคะ ขอให้อยู่สงบ ข้างนอกรบกวนนะคะ ขอให้สงบนิดนึงนะคะ ขอร้องนะคะ ขออัญเชิญพราหมณ์ค่ะ
ครับ ครับวันนี้ได้เวลาพร้อม
เช็คทดสอบทดสอบ
ขออนุญาตนำท่านเข้าสู่พิธี บายศรีสู่ขวัญ
Two two
น้อมจิตน้อมใจครับกล่าวคำ
เช็คทดสอบสวัสดีครับ
สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ว่าตาม พุทธบูชา มหาเดชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโรกนาโถ อภิปูชยามะ วันทิตวา นะมามิ ปริตวานเมตังสเมตาภทันตาอาวิคิตาจิตาพนัน ตุ สักขีกาเม ตารุปิคิริสิขารตติตันตนิขีวิมานี ทีเปรติจักขามิตาโรนะขะหะนิเคขะวันตุมิเกเต ภุมมาจาจันตุเทวา ชรธระวิสเมยขคันธปนาคา ติทันตสันติเกยามุนิวระวัจนังสาทโวเม สุนันตุธัมมาสวะกโรอายัมปทันตาธัมมาสวนกโรอายัมปทันตาธัมมาสวนกโร อายัมปทัน ตา สาธุสาธุเหล่าทวยเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายเหล่าทวยเทพเทวดา เจ้าทั้งหลายที่อยู่บนสวงสวรรค์เหล่าเทพเทวดาเจ้าที่อยู่ตามภาคพื้นดินอยู่ตามภูผาป่าไม้ อยู่ตามภูผาป่าไม้ตามห้วยหนองคลองบึงอยู่ตามทงอยู่ตามท่าตามไร่ตามนาตามเงินตามซาน ตามบ้านนนลัดแห่งนี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี เป็น เข้าปู่หลวงงานเจ้าแก่นเงาเป็นประธานวันนี้ วันที่ 3 พฤศจิกายนพุทธศักราช 66 พุงข้าพเจ้าทางลายภายในมีพระสงฆ์เป็นเขา ภายนอกมีมหาราชเจ้าเป็นเงาเป็นประธานคุณแม่มานีพร้อมกับคณะได้เดินทางมาเป็นเจ้าภาพในพิธี ทอดกฐินประจำปียังสำนักปฏิบัติธรรมกัลยาณมิตรแห่งนี้ผู้ข้าทั้งหลาย ขออำนาจบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้น้อมกล่าวถึงแล้วนั้นขออัญเชิญ เสด็จมายังสถานที่พิธีการมงคล แห่งนี้ อำนวยไว้ชัยให้ผู้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขทุกบ่มีมาไกล เสนียดจะไรปราบ ให้มาลายหายสิ้นไปตั้งแต่บัดนี้ก็ข้า ถึง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิธัมมังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิสังฆังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิ ทุติยัมปิธัมมังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิตติยัมปิพุทธังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิตติยัมปิธัมมังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิตติยัมปิสังฆังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังคัจฉา มิ สีสีสี สุมังคลสุขสวัสดีอดิเรกใสสีสุขสวัสดีจงได้มีจงได้ มา บังเกิดกับท่านประธานพ่อคณะที่เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตพร้อมญาติพี่น้องได้ มานั่งยังสถานที่พิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้ เนื่องใน วันสู่ขวัญให้กับองค์กฐินประจำปีพุทธศักราช 2566 ข้าพเจ้าทั้งหลาย จึงได้มานบนอบน้อมแด่องค์พระรัตน ตรัยในวันนี้วันมือสั่นวันนี้อยู่ในช่วงออกพรรษาลาพระเจ้าเข้าเขต บุญกฐินได้ยินเสียงประทัดดังสั่งลาพรรษาสิ้น บุญกฐินมีทุกบ้านถวายวัดมีทุกแห่งแสงไฟสว่างจ้าฉลองกองกฐินจนหอดแม่นมือเศร้า พอสายมา พากันเนผาพระกฐินมันจังมวนชวนกันฟอน ได้พากันพอนแห่ต้น กฐินนั้น ว่าแม่นมา มือนี้มาเข้าสู่พิธีใบสีสู่ขวัญ ในมือสันวันนี้มือนี้มือสันวันนี้ดิถีได้ก็เกิดว่ามงคลโตไปเพื่อนเอิ้นว่าโตไม่จังขันใบนี้เอิ้นว่าขันใบแก้วคุณนางตกแต่งแล้วเป็นผ้าขวัญแก้วจังได้ยกมามีเบิด ท้าวพญาและอามาตย์ทั้งนักปราชญ์แต่มวลมาผู้ลูกตาพ่อแม่ผู้เฒ่าแก่เราทั้งหลายทั้งหญิงชายสมเสริญย่อยกเยินสอยกันแม่นออกมา ใบสีสุขวัญ กฐินเอ้ยสื่อกฐินนั้นเอิ้นว่าไม่สะดึงเอามาขึงผ้าให้จึงแล้วจังเอาไปน้อยยอมลองมาเป็นสื่อได้เอิ้นว่ากฐินนั้นสื่อเดิมมันมามวนตั้งแต่ข้าวพุ่นแล้ว ตั้งแต่ข้าวพุ่นแล้วหลวงปู่ผู้ไปอาภาหลวงตา เอาเข็มสอดใดสอนเข้าใส่กันส่วนลูกเนียนว่านั้น ผู้ไป เตรียมมีดเตรียมขวานเข้าป่าถากทางมาเปลือกใบ ยอมจีวรไว้ แม่นห่มกาย ประวัติย่อๆให้พี่น้องฟังได้หูว่าที่มาที่ไปของกฐินไปใส่มาใส่แด มาอดมือนี้มือสั่นวันนี้ที่ได้ก็เกิดว่ามงคล เป็นมือสั่นวันนี้มือนี้วันที่3 ตุลาคมพุทธศักราช 2564 มือสั่นวันนี้ จังได้มีพิธีบายสีสู่ขวัญน้อให้เจ้า เจ้าภาพองค์กฐินเอ้ย ว่ามาดื้อขวัญเอ้ยว่ามาดื้อขวัญเอ้
ทดสอบทดสอบ
ย วันอยู่ไปน้ออยู่ไกลทางใดก็ให้เต้าให้เจ้ากับพังควาวดื้อขวัญเต่ามาดื้อ ขวัญ ประธานดื้อมาดื้อขวัญกฐินมาอยู่กับองค์พระพุทธเจ้าผู้เพิ่นบวชศึกษาตามอาวาสแล้วจังได้ครบออกพรรษา องค์ที่ใส คือแก้วบ่มีคนหรือคุณพุทธเจ้าผู้บวชศึกษาจังได้ชื่นจังได้เอื้อนขวัญมาอยู่นำเพิ่นมาอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาเดือองค์กฐินเอ๋ยว่า มาเดือขวัญเอ๋ยว่ามาเดือขวัญเอ๋ย ขวัญเอ๋ยขวัญเอ๋ยไปอยู่ทางกำบุรีรัมย์ศรีสะเกษอยู่ทางไกลทางไกลทางไหนให้เจ้าก้าวให้เจ้ากลับฟังฟ้าวเร็วทอนดวนพาลันหรือว่าขวัญเจ้านั้นไปแก้มอยู่บนบ่อทนีดวงดวงอยู่รองลิ้นกองคนทนเท่าขวัญเจ้าให้ดวนมาว่ามาเดือขวัญเอ๋ยว่ามาเดือขวัญเอ๋ย ไปอยู่เขาบุญบอกขวัญน้อหมอกเมยน้อหนาวย่อยลมไว้ไว้ลมเต้าหนาวหนาวมาบ่มีผ้าที่ตุ้มห่มใดขวัญเอ้ยลมพัดมาจนจนสิไปสนอยู่วันใดขวัญเอ้ย ว่ามาเดือขวัญเอ้ยว่ามาเดือขวัญเอ้ยขวัญไปอยู่ทางกำเขมรตำนครทุ่ม ขวัญไปส้มเขาวักพระวิหารในดวนมาโคงไปลงทางกำดินดำไม่ลงแมงกำลิขีดผู้มีผู้มาแข่งไว้แรงเศร้า ให้ด่วนมาดื้อควันเอ่ยอยู่น้ำเกาะอยู่น้ำแกงอยู่ทางภูเก็ตกายเสด็จเข้ามาตุ้มมาเต้าดื้อควันแม่มานี่ความกับคณะเอ่ยว่ามาดื้อควันเอ่ยว่ามาดื้อควันเอ่ย ขวัญหัวเนาะขวัญหน้าขวัญตาคิ้วโกงโกงขวัญจมูกลงลงขวัญปากขวัญคอมาอยู่โคแขวนเอาเรือซอยซอยเส้นใหญ่ขวัญหัวใจอย่าไปทางอื่นนอนหลับไก่ตื่นอยู่คนบ่ อยู่หมองพักหมองเศร้านอนหลับไก่ตื่นขึ้นมาเขาวัดคุณเมียเจ้า ให้ด่วนมา ว่ามาดือขวัญเอ้ ยว่ามาดือขวัญเอ้ย
ทดสอบทดสอบ
ขวัญจะมาหอดแล้วแถมพรให้เจ้าก่อนเด้อให้คุณแม่ใส่นั้นไปหน้าเงินทองอะไรลังไหลมาแม่นบ่ยังเฮ็ดหยังนั่นก็ให้แต่รวยเด้อคุณแม่เด้อทราบไปด้วยขอภาพนี้อวยพรให้เจ้าอย่าป่วยเราทางยืนอายุยืนเป็นลอยจังโมโคแม่นเอ่ยลงเด้อคุณแม่พร้อมคณะสุผู้สุคนเด้อ พุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังยังว่าอันนี้หาแก้วอันวิเศษอันประเสริฐอันล้ำเลิศจริงนักหนายกไว้เหนือหัวเกศเก้าตามต่อเท่าตัวจีวังสาธุพุทธังธัมมังสังฆัง อ้างวันท่าผู้ขาขออ้างยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลจะได้มานิมิตไทยได้มาทรงคิดมโนไม ด้วยในยพคาถาเดือสุนันตุพนาตุเยเทวสังฆาดูราเทพเจ้าทั้งหลายภายถึงมีพญาอินทาธิราชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาเป็นประธานพร้อมกับท่านเท่าทุสมหาพรหมตนทะลงวิมานหรือเดชพาทิตตนวิเศษใสแสงพระจรพระจันทร์ตนนั้นมีรัศมีแห่งเมืองหงคุ้มมัดมุงทั่วดินสาปราสาทและวิมานพร้อมกับท่านเท่าจาตุโรกบาลทั้งสี่เท่าตตาลธาเท่าวิรูปักขา ท้าววิรุณหกเวสสุวรรณโนโกรุราชเจ้าทั้งหลายอันยังไงอยู่ทั่วสตาบัวราพันนาคาราชาองค์นาคาราชาคนท่านกลุ่มพนังเพียงพวน กลุ่มพลังเพียงพวนฝ่ายจักขูวิญญาณเยี่ยมอยู่พ่อพญายมราชเจ้าพ่อกดีพนางธรณีเนียบนำทุกเตือกรรมนางน้อยเมขลาอัลลสาอยู่ต้องตามมนุษย์สา สุดในลาละเมืองมุนทั้งเมืองคนและแวดน้ำทุกเตือนตามและยินฟ้าทั้งเขานาและแดนกว้างทั้งเขาหลวงยาน้ำเพียงมีพระธาตุเจดีย์แก้วกูพร้อมละมูเทพดาเจ้าทั้งหลายหมายตนว่ามีสร้างสองน้องสามลำยีสีหานาคุตมนุษย์สาคนท่านกุมพันพญากลขาเล่าเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในโลกเมืองธาตุจักรวาลโปรดเสด็จมายังสถานที่ที่ผู้ข้ากำลังจะประพรมน้ำมนต์ให้ได้เกิดสิริมงคลกับท่านประธานผู้มาร่วมงานในมือนี้ด้วยในยภัคคาถา สัพเพติโรคาสัพเพติพยาสัพเพติอันตรายะทุนนิมิตังอาวมังคะรังอายัมปะทีโป สาธุ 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 ไม้พรมน้ำมนต์ผมไปไหนแล้ว ไม้พระอาจารย์ไปไหน เห็นไหม เห็นไหม
ทดสอบ ทดสอบ
ไม่มีไม้พรมน้ำมนต์พระอาจารย์ไม้พรมน้ำมนต์ไปไหน ดอกไม้ใช่ไหม เห็นไหม ลืมเตรียมไว้ ใช้ดอกไม้ดีกว่า ชยันโตโพธิยามเรสกกายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยันสุชยมังคะเรอปราชิตพัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปปะตังสุมุติตังสมุโตจาสุยิทังวัมมรจาลิสุปทักขินาปทักขินานิกตวานาลบันตเตนามอันนี้ นามอันนี้เป็นนามดีเป็นนามมนต์ไหลมาสอกตนตนพระเจ้าเดือให้ผู้ข้าได้มาปลูกเสกให้ได้เป็นเอกของขังพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังสามแก้วอันนี้ใส่งามป่านแบนแยงเงาไหลบ่เศร้าเที่ยวบาดพญาค่ายผูงูซุ้มผีไห้น้ำมนต์ไฟสิทธิ์ใส่ไข่วัดไว้ไข่วัดในไข่ไทยฟอยไข่ลุ่มวัดไว้ไข่ลาศาสตร์น้ำมนต์ฟาดลงไปขอเขียนจังให้อุบัติเหตุเพศไทยผูงูซุ้มผี โอม เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้โอมเพิ่มเพิ่มสูยาสิมาเลาะสูยาสิมาจอมาไทยมาเทนามมนต์อันนี้ผียานหดใส่บ้านผีกระตายหดใส่ลายโลกกระจืดไอหืดไอกลสารวนสารพิษแก่ได้ทุกอย่างงูจงอางโคบตอดขี้เข็บแม่งอดแม่เงางูเห่าสางหาเข้าป่าเลี้ยวเห็นเสือลุงเรือเลี้ยวเห็นแขกูกะเสียวน้ำมนต์นี้เด้อแก้ให้หายไปของพระเมตไตรอันวิเศษเทศไว้เป็นพระคาถาผู้ข่าวก้าวขึ้นมาเป็นบทเป็นบาทเป็นอำนาจเป็นน้ำมนต์หดใส่คนยามมือเศร้าลูกได้ไปง่ายหดใส่ยามใดคอเข็นให้หลุดลอยหดใส่เด็กน้อย ใหญ่กล้านาบานหดใส่แม่ม่านคลอดลูกง่ายคิงสมัยกว่าเก่าหดใส่ผู้เฒ่าเฒ่ากลับมาเป็นหนุ่มนอเป็นสาวหดใส่ผู้ผมขาวกลับมาดำคือเก่าหดใส่หมู่เจ้าให้ถึงเลขสุงวดสุงวดเด้อ สุขุสุคนสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพสธรรมานุภาเวนะ
สาธุ
สัทธาสุธีพระวันตุเต
สาธุ สาธุ
เสียบ พิธี อัญเชิญพราหมณ์บายศรีสู่ขวัญก็เสร็จพิธีไปเรียบร้อยแล้ว นะครับโดยเฉพาะท่านประธานคุณอัมพร ภายอุ่มนะครับรองนายก ของอบต.ขุนหาญก็จะได้เป็นประธานในการผูกข้อต่อแขนให้ประธาน นะครับเป็นสิริมงคล อยู่เย็นเป็นสุขสิริอายุวัฒนะพิพัฒนมงคล เจริญด้วยอายุ วรรณะสุขภละนะครับพี่น้องชาวตำบลขุนหาญทุกท่าน ทุกส่วนฝ่ายที่ได้มา ประกอบพิธีกรรมเกี่ยวกับพิธีพราหมณ์ในการ เรียกขวัญให้กับประธานในวันนี้ก็มีส่วนร่วมได้นะครับมาผูกข้อ ต่อแขนให้กับประธานผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมพิธีหน้าที่วัด สำนักปฏิบัติธรรม กัลยาณมิตรบ้านโนนลัดในครั้งนี้ด้วยความเคารพยิ่งทุกส่วนฝ่ายครับขอกราบขอบคุณครับ ต้องขอกราบ ขอบพระคุณท่านประธานมณีพจนาถกุมลนะครับประธานองค์ ประธานกฐินสามัคคี จากจังหวัดภูเก็ต นะครับเมือง อันดามันนะครับมุกไข่มุกอันดามันซึ่งเป็นจังหวัด นำร่องการท่องเที่ยวของประเทศไทย นะครับท่านได้มาเป็นประธานแวะเยี่ยม ทำบุญเป็นประธาน กฐิน ที่สำนักกัลยาณมิตร นะครับที่วัดโนนลัดนะครับปิติเกษมเปรมปรียินดีมาก นะครับผมมาด้วย กัลยาณมิตร มาแล้วก็ประทับใจ นะครับซึ่ง เจตนาและกุศลศรัทธาที่ท่านมีปัสสทะเลื่อมใส ต่อบวรพระพุทธศาสนา ในการทนุบำรุงนะครับในการถวายผ้ากฐินเป็นเจ้าภาพเป็นประธานถวายผ้ากฐิน นะครับณที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกัลยาณมิตร ก็ เป็นที่พี่น้องชาวตำบลขุนหาญเรา
ร่วมแส่ซ้องและอนุโมทนา เจตนาและกุศล นะครับนี้ผมจะกล่าว พระคุณท่านได้พบปะญาติโยมหลวงพ่อพระครู หลวงพ่อพระครูนิมนต์ครับ พบกับญาติโยมหน่อย ไม่หลวงพ่อพระครูแหละท่านเจ้าคณะตำบลแหละ
ได้ก็เอาผูกแขนไปแบ่งให้คนเฒ่า
อ่ะให้พอออกมายกโต๊ะบายสีออก เราจะได้เอาไปไว้หมองได้หมองนึง ผูกคอต่อแขนแล้วระบบ ยัง เดี๋ยวกำลังมา ทางเจ้าภาพอีกคณะหนึ่งกำลังมาฮอด ถาเพิ่นก่อน เฮากับผูกคอต่อแขน เอามาตอน
เช็คทดสอบทดสอบอีกทีครับเช็คทดสอบ
ทดสอบ 1 2 3 ทดสอบทดสอบ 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 1 2 3 4
สันทนาบุญที่ยิ่งใหญ่สันทนาบุญที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง หลุดเลื่อนลอยมาโดยน้ำอากาศ นะครับสาธุชนคนใจดีใจงามของพี่น้องชาวตำบลกุดหาร ก็หลั่งไหลมาร่วมอนุโมทนา อวยพรให้กับพราหมณ์ อวยพรให้กับประธานกฐิน นะครับซึ่งได้ถวายกฐินพระกฐินการนะครับกฐินการนี้ก็จะมีขึ้นตั้งแต่ วันแรม1ค่ำถึงขึ้น15ค่ำเดือน12นะครับอานิสงส์ก็มากมาย นะครับในการที่ถวายผ้ากฐินได้เนี่ยเป็นคนที่มีวรรณะผ่องใส มีรูปทรัพย์ที่งาม มีจิตใจที่เอื้ออารี มีโภคทรัพย์ที่สมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรหมวิหารสี่ เป็นที่รักกับมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายนะครับ คันสันพี่น้องเด้อ มาอนุโมทนาผูกแขนให้ประธานท่านนะครับ โดยเฉพาะผมจะเรียกชื่อว่าคุณนายมณีเนาะ มณีพจนารจโกมลนะครับ ท่านเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ต ใช่ ที่จริงเนี่ยสึนามิเนี่ยตั้งแต่